สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย The Walking Dead Michonne Part สี่กันเลยนะคะ ยังไงอะเราลงไปข้างล่างนะว่ามีอะไรให้ช่วยเนาะเอาใจมาพอดี
Oh,
โอ้มิโชน
Michonne.
ฉัน กำลังหาอเล็กซ์
I'm, uh, looking for Alex.
อยู่อะคุณเห็นหรือเปล่า
Have you seen him? I want him to be there when I say a few words for Dad.
ฉันต้องการให้ เขาอยู่ในนี้ และต้องบอกคำพูดสุดท้ายของพ่อ ด้วย
He wasn't at Mom's funeral.
ตอนที่ฝัง ศพแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยครั้งนี้เขาต้องรู้
He should be there for this.
อ เล็กซ์ถามถึงพ่อเขาอะ
Alex asked about his father.
และฉันก็บอกไปแล้วด้วยว่าเกิดอะไร ขึ้น
I told him what happened.
เอ้าป้าเอ้ย ฉันต้องไปหาเขาหน่อยแล้วอะ
Oh, shit. I, I should check on him then.
ไปหาตรงที่เขาซ่อน ตัวสิ
I find him in his fortress.
I'll meet you outside.
เราเจอกันข้างนอกไหม โอเคนะคะ จะเอายังไงล่ะ แซมอเล็กซ์รู้แล้วนะคะว่าพ่อตาย มิโชนคิดไม่ตก ไม่รู้จะช่วยอะไรได้นะคะ ก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เราคงต้องตัดไปที่ภาพหลุมศพของแม่แซมนะคะ แล้วมิโชนก็ยืนอยู่ตรงนั้น อือหือ Mom we love you โอ้โห ก็อย่าบอกนะว่าต้องหลอนอีกอะไม่เอามิโชนไม่หลอนนะ คือแม่ อย่าไปนะ โอ้โห ดีนะ เอาสามพี่น้องออกมาแล้วนะคะ คือไม่เหลือใครแล้ว มันเป็นภาพที่เศร้ามากนะคะ จะอยู่ต่อยังไงหนีซอมบี้ด้วยเอ่ย แซมก็ต้องกระเตงกระเตงสองพี่น้องนี้นะคะ อย่าร้องนะคนดี ยังไงก็ต้องอยู่ต่อไปนะคะ อือหือ น่าสงสารน่ะ คือแซมไม่เหลือใครแล้วนะคะ พ่อแม่น้องก็จากไปยังเหลืออีกสองคน <laughs> น่าสงสารนะคะ โหย มันเป็นอะไรที่ทำใจลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ ดูดิ อย่าร้อนไม่ชน ขอบอก
Sam?
แซม
You okay?
พี่เป็นไงมั่งอะ
Greg and Dad?
แกลกกับพ่อ
I just...
ฉันไม่รู้
I don't really know what to say.
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดี
Where am I supposed to start?
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงต่อไป
I don't know.
ฉันไม่รู้จริงๆ
Just say what he meant.
พูดอะไรก็ได้ที่มีความหมายต่อเธอ
Yeah.
โอเค
Okay.
I'll give you a moment.
ฉันจะปล่อยให้พวกเธออยู่ตามลำพังนะ คือว่าชี้แจงภาพไม่ถูกนะคะว่ามันเศร้าแค่ไหนสำหรับเอ่อมิโชนแล้วไม่อยากเห็นเลยก็ปล่อยให้สามพี่น้องคุยกันแล้วกัน เพราะว่ายังไงก็ต้องไปต่อ
Hey,
เ ฮ้ย
you okay?
คุณโอเคไหม ใครจะโอเคล่ะพีทเห็นภาพอยู่แล้ว มิชน
Michonne.
Just
ฉันแค่คิดว่า
thinking about my kids.
ลูกๆของฉันน่ะ
I keep seeing.
ฉันเห็นพวกเขาต่อหน้าบ่อยครั้ง
Hang in there.
อดทนไว้
We'll be back out on the water soon.
อีกไม่นานเราก็จะได้ขึ้นจากน้ำแล้วแหละ หมายถึงเราได้ขึ้นฝั่งนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะจบอะเรื่องนี้ ดูดิ
You know, I envy people, though.
รู้ไหมอะ รู้สึกอิจฉา พวกนี้นิดนึงอะ
They've managed to hold on to something we all lost
พวกเขาผูกพันกับสิ่งนั้นเมื่อครั้งที่เราเองก็เคยมี
Like normal.
แต่มันมานานนานมาแล้ว อะ
I don't know how to describe it.
มันเรื่องธรรมดาไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงถูก
Feels like before.
รู้สึกมัน เหมือนเมื่อก่อนนิดนึงอะนะ
Just a little.
Whatever normal is,
มันธรรมดาน่ะ
it doesn't exist anymore.
มันไม่มีอีกแล้ว
No matter how much you
อะไรก็แล้วแต่อย่างที่คุณเห็นหรือคุณต้องการ คือมันน่าสลดใจนะคะ สิ่งที่เสียไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้นะ เอาไพ่ออกมา เฮ้ยฉันตัดใจแล้วว่าจะอยู่ต่อเพื่อ
I decided to stay.
เด็กๆ
For Sam.
เพื่อแซม
Don't get cocky.
อย่าคิดว่าฉันฟัง คำพูดของคุณนะ
It had nothing to do with what you said.
ที่คุณพูดอะ
Uh-huh.
อ่าฮะ ช่างเหอะก็ดีแล้วนะคะที่เพจอยู่ด้วย เพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะคะสำหรับ sniper
She's here!
อุ้ยมิชน เอาโนมามาแล้ว พวกมันมา แล้ว
I thought we had more time.
เราต้องพาเด็กขึ้นไปข้างบน
It's okay.
หาที่หลบ
It's gonna be okay. Sam!
ฉันคิดว่ายังมีเวลาเหลืออีกซะอีก ไม่เป็นไรทุกอย่าง
Go upstairs with your brother, okay?
ต้องดีขึ้น
I need you to hide until I come get you.
ขึ้นไปข้างบน
What, what's gonna happen? You're gonna hurt us?
ฟัง นะขึ้นไปข้างบนกับพี่ชายโอเค แล้วหาที่หลบซ่อนจนกว่าพี่ จะขึ้นไปรับ
You'll stop them, right?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Right?
มันจะทำอะไรเราหรือเปล่า
Get upstairs.
Stay out of sight and you'll be safe.
คุณหยุดมันได้ไหม อ่ะพยายามหลบอย่าออกมา
Norma's not after you.
จนกว่าพวกเธอจะปลอดภัยโอเคไหม
Everything will be fine.
ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองแหละ
Together, no matter what.
อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Okay.
โอเคนะ เข้าใจแล้วก็รีบขึ้นไปสิรออะไรกัน เหมือนจะไม่ได้เจอกันอีกซะงั้น คือเราก็พร้อมเต็มที่นะคะ ที่จะรอนอร์มาหรือสู้นอร์มานั่นเอง เฮ้ย น่าสงสารน่ะ
I can get a clear shot of the front gate from upstairs. I'll cover you.
ฉันสามารถมองเห็นจากชั้นบนน่ะ
If I can.
ไปยัง
I hope it doesn't come to that.
ทางเข้าอ่ะนะ ฉันจะดูข้างหลัง ให้ ฉันจะพยายาม
This is worst case scenario, right?
หมายถึงเพจเก่งเรื่อง
Thank you.
sniper นะคะยิงทางไกลขอบคุณ
Don't thank me yet.
ขอบคุณฉันทีหลังดีกว่านะ
Paige,
เพจ
if anything goes wrong,
ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้น มาแล้วก็
I need you to take care of James and Alex.
ฝากดูแลเจมส์ กับอเล็กด้วยนะพูดอะไรอย่างนั้นน่ะเพจขอร้อง
Don't talk like that. Paige, please.
แซมก็ รู้อยู่ว่า
Sam, you know I'll...
แซม เธอรู้อยู่ มากันแล้ว จะพูดอะไรกันอีกล่ะ แล้วจะยังไงอ่ะ จะเอาไงกับมิโชนละงานเอ่อ
Grab Randall and meet us outside.
รานโดล่ะเนี่ยไปเอารานโดมา แล้วเจอกันที่ทางออก เอาละงานนี้มันไม่ง่ายเลยนะคะ ให้รานโดตายยังจะดีกว่านะ ไปกันเลยดีกว่า ก็มาดูนะคะ โอ้โห รอนะคะ เตรียมตัว เพจอยู่ข้างหลังบนหลังคานู่นนะคะ โอ้โห เหมือนซอมบี้เลย รานโด รอมิชนเปิดประตูออกไปนะ เฮ้ย
It's quiet out there.
ชักจะสนุกแล้วสิ ข้างนอกมันเงียบเหลือเกิน คุณพร้อมหรือยัง ถ้าข้างนอกเกิดอะไรผิดพลาดอ่ะ ผมอยู่ข้างคุณนะ
Right.
โอเค
We just have to be careful not to provoke her.
ต้องระวังให้ดีอ่ะ พยายามอย่ากระตุ้น
I don't want this to turn into a fight.
อารมณ์มัน ฉันไม่อยากใช้ความรุนแรงอ่ะ
Hopefully Norma feels that way too.
หวังว่าโนมาก็คิดอย่างนั้นนะ โอ้โห เปิดแล้ว เอารันโดไว้ก่อนนะคะ คือนางไม่มาคนเดียวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราต้องกดออกไปนะ แผนสูงแน่นอนพวกนี้ นั่นไง แน่ใจนะว่ามาคนเดียวอะ
It's just me.
ฉันมาคนเดียวอะ
What the hell is going on?
เกิดอะไรขึ้นอะ
I had my people hang back a bit. I wanted to talk first.
โอ้โห
Just us.
มันต้อง ฉันให้พวกของฉันอยู่ข้างหลัง
Clear the air a little.
อะก่อนอื่นเรามาคุยกันก่อน
What's your game?
เราเท่านั้นอะ
No game.
เรายังไม่ เห็นเพื่อนของเขาเลยนะ
I just want to talk.
I don't trust her.
จะให้ พูด
I'm not really interested in hearing what you have to say.
ให้เคลียร์กันไป เลย เราจะ ได้พูดให้เคลียร์กันไป เลย
I just want my people back.
จะเล่นอะไรน่ะ ไม่ได้เล่นเราต้องการที่จะคุย
And you'll get
คุณพูดอะไรอ่ะ
Just give me a chance.
ฉันไม่สนใจ ฉันต้องการพวกเพื่อนของฉันเท่านั้น
Listen.
เธอได้คืนแน่ให้โอกาสฉันก่อนสิ
Monroe is gone.
ฟังนะ
Sunk down in the water like
เมนโดรจมไปกับน้ำหมดแล้ว
everything I built.
ทุกอย่างที่เรามี หมายถึงเรือของนางที่จมหมดแล้วนะคะ
You and I,
เธอกับฉัน
we've each taken from the other.
เราสองคนต่างก็มีข้อต่อรอง
All I want now is my brother back.
และสูญ เสีย ทุกอย่าง ที่ฉันอยากได้ตอนนี้คือน้องชายฉันคืน
That's all.
ไม่มีอย่างอื่น
And I'll leave you be.
แล้วก็จะปล่อยให้พวกแกไป
You buying any of this?
You'll get Randall
ฉันจะให้ รันโดคืนก็ต่อเมื่อเอา
after you hand over my friends.
เพื่อนของฉันมาก่อน
After everything you've done,
หลังจากเธอ
you expect me to simply hand over your friend,
ที่ทำกับ เราทุกอย่างอะเห รอ พวกแก
just like that.
อย่าหวังว่าฉันจะให้เพื่อนแกง่ายๆ เอารันโดมาก่อน
Careful, Michonne.
ระวังมิโชน มิโชนพร้อมเสมอนะคะสำหรับดาบ ของเรา
A show of good faith, then.
งั้นบอกความต้องการมาเลย อ๋อ คือว่านางจะยิงทำไมล่ะ ซอมบี้ก็มานะสิงานนี้ นั่นไง walker เพียบเลย เต็มหรือเปล่าเนี่ย
Any minute now.
อีกไม่นาน เอาเพื่อนมาให้ดูก่อนสิ อ้าวมาแล้ว อื้อหือ
Safe and sound,
อย่าง สภาพดีอ่ะ
just like I said.
เหมือนอย่างที่เราคุยกันไว้
Now,
ตอน นี้
I want to see my brother.
ฉันอยากเห็นหน้า น้องชายฉัน
Why the hell are we standing here?
ทำไมเราต้อง มายืนจับกลุ่ม
We're all homeless because of her.
กันอยู่แบบนี้
Getting stuck.
เพราะพวกเกีย เราไม่มีบ้านอยู่
They should be dead. That is not what we're here for.
พวกมันต้องตายสิ
Now be quiet.
พอเถอะ
My brother.
ไม่งั้นเราคงไม่อยู่ที่นี่หรอก
I have given you what you wanted.
เพราะงั้นหยุดเลย น้องชายฉัน เดี๋ยวนี้
I just want to see him.
ฉันให้ เธอทุกอย่างที่เธอต้องการ ฉันต้องการเห็นเขา
I want Pete's crew first.
เอาสิงานนี้มิ โชนว่าไง
Then I'll give you Randall.
ฉันต้องการเพื่อนของพีทก่อน
I think I've been more than reasonable.
แล้วก็จะให้ รันโดคืน ฉันคิดว่าฉันใจดีมากแล้วนะ โชว์น้องชายฉัน เอาละสิงานนี้ เอา
Show me Randall.
หนึ่งแลกสามเหรอ โชว์
Oh!
รันโดออกมา เฮ้ยวางปืนเลยนะ
Put the gun down.
I could shoot him and still have two more to spare.
ฉันจะ ยิงใครก็ได้ เพราะยังเหลืออีกสองที่จะแลก
So you're gonna do what I've asked.
แกจะทำเดี๋ยวนี้หรือเปล่า อะไรที่ฉันพูด
I came here willing to talk.
เดี๋ยวนี้เลย
But if you're gonna insist on being difficult...
ฉันมานี่เพื่อคุย แต่ถ้าชอบโหดๆแล้วก็ได้เลย ขอร้องอย่าทำอะไรเขาเลย
Randall,
เอาเป็นว่าให้เห็นรันโดแป๊บนะ
you okay?
เขาอยู่นี่ รันโดนายโอเคไหม อดทนไว้ ฉันจะได้แกแล้ว
Hang on,
เอาไปเลย
I got you.
จะได้จบจบ
Now hand him over, and we'll be done with this.
รันโดไม่คุ้มกันเลยอะ
Randall isn't worth all this shit.
Gabby, listen.
หลังจากนั้นมันทำกับเราอะ
You're still giving them
ให้จะให้โอกาสมันอีกเหรอ เราต้องแก้แค้นสิ เราไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ รันโดมันไม่คุ้มอะหยุดเลย อุ๊ย โอ้โห ทุกคนวางปืนลงเดี๋ยวนี้
Everyone put your guns down.
วางปืน อื้อหือ โอ้โห ดูดิ อย่าทำอะไรนะ หลบลง
Please,
ขอร้องล่ะ
don't hurt him.
If you're not gonna do anything,
อย่าทำอะไรน้องฉันเลย อะ
we have to.
That's not your call.
เห็นไหมอะ บอกแล้วว่ามันเชื่อใจไม่ได้ หยุดนะ ขอร้องอย่าทำเขา โห จะทำยังไงอะ ถ้าเธอไม่ทำ เราจะไม่ทำ นั่นมันไม่ใช่การตัดสินใจของเธอนะ เอาเฮ้ย ซอมบี้เพียบ บอกให้พวกแกออก ไป
I'll give you that one, all right?
มัวแต่มองกันอยู่นั่น แหละ
We're even.
งานนี้เพียบ เลยโอเค
Long as you let Randall go.
เธอชนะ เราไปเป็นเพื่อนกัน ถ้าเธอปล่อยรันโดด้วย เอาละสิ ข้างหลังก็เพียบ มาใกล้กันแล้ว โอ้โห เฮ้ย จะคุยกันอีก นานไหมเนี่ย
I'm not gonna ask you again.
ฉันไม่ถามเธออีกครั้งนะ
No one else has to die.
จะทำหรือไม่
It doesn't need to be.
อย่าไปเชื่อมัน อุ้ย จะทำยัง ไงดีอะ
Hand him over.
I want Oak and Sadiq.
ทำอะไรเดี๋ยวนี้
They start walking and I'll send them.
ฉันต้องการ โอ๊กและไซเดอร์
Maybe you didn't hear me.
นี่ไง โอ้โหย อุ้ย คีตัดใจพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย มันยิงเพื่อนไปสองคน ไซเดอร์วิ่งมานี่เลย รีบปิดประตูสิ โอ้โห โอ้ย ไอ้รานโด ไอ้นี่ไง ยิงเลย แซมไม่ปล่อยเอาไว้ ยิงอีกรอบดิ โอ้โห หน้าเหมือนซอมบี้เลย นี่ไง โดนที่หัวละ
Randall.
แซม จัดเลย รานโด
Kill him!
Get to the house!
เข้าไปในบ้านเร็ว เดี๋ยวนี้เลย โอ้โห เราต้องเข้าไปในบ้านแล้วพวกมันก็วิ่งมาด้วย ปิดประตูดิ โอ้โห ปิด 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 โอ้โห เรียบร้อย เร็วเลย มิชน โถ จะดันไหวไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย โอ้โห ดู ดูพวกมันเต็มเลยอะ มิชนจะรอดไหม
Get that gate open!
มิชนออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย หลบสิจ๊ะ อื้อหือ ดูดิ เต็มเลย เดี๋ยวขอจัดแล้วกัน โอ้โห เพียบ เดี๋ยวใจเย็น โอเค ขอจัด เฮดช็อต นี่ พวกมันหายไปแล้วหนึ่ง เยคนนี้อีก ยิงสิจ๊ะ อุ้ย ซอมบี้ก็มา เอาไป โอ้โห เรียบร้อย นั่นอีกตัว อุ๊ย มิโชนจะมาหลอนอะไรตอนนี้เนี่ย ดูดิ โอ้บ้าเอ้ย ทุกทีเวลายามคับขันน่ะ นางจะหลอนประจำ เอานี่ จัดไป อุ๊ย มันก็ยิงมาเหรอ อุ๊ย มิโชน อื้อ หน้ามืดเลยอ่ะ โดนหรือเปล่า เอา อย่าทำอย่างนี้โนมา อย่าทำแบบนี้ไม่ดี หลบสิ อุ๊ย ป้าเอ้ย นี่แน่ โดนถีบ ตบกระบาลเลย นี่แน่ อุ๊ย หลบ อุ๊ย อุ๊ย ต้องเลื่อนไปเอาดาบ เดี๋ยวใจเย็น โนมาอย่าพึ่ง อึ๊บ อุ๊ย มีการลากดึง โอ้โห มันกดลงน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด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 
Burn the whole fucking house down!
เธอทำอย่างนี้ได้ไง อุ๊ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน ยังไงก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ มันพลาดไปอะนะ ที่เรา เราก็ไม่เหลือใครเหมือนกัน นางบอกนางไม่เหลือใคร นี่ดิ กัดนิ้วเลย โอ้ย โอ้โห เป็นซอมบี้ในงานนี้ โอ้โห ถุยทิ้งด้วย มันไปเอาปืนนะ เราต้องเอามีดสิ จะไหวไหมปืนกับมีดเนี่ย เดี๋ยว หยุดเลย นี่ไง แซกลี่ช่วยเอาไว้ อุ้ย โหย ยิงแซกลี่เลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มิชน เร็วๆ ป้าเอ้ย เราต้องวิ่งเข้าไปข้างในนะ จะทำยังไงดี เดี๋ยว จัดการยายนี่ก่อน นี่แน่ โอ้โห กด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  ซอมบี้ก็มานะ นี่ไง โดนกัดเลย โนมาเอ้ย ขอโทษนะ อุ๊ย นางจะยิงนะฮะ ต้องตัดแขนให้หลุด โอ้โห นี่ไง เอาช็อกเหรอ ไม่นะ รอก่อน โน ไม่ ช่วยฉันด้วย โอ้โห จะปล่อยให้ตาย หรือจะยิง โอ้โห ทีตัดสินใจให้นางไปสู่สุคติ โอ้โห น่าสงสารนะ แต่นางโหดเหลือเกินนี่ ทั้งพี่ทั้งน้อง โอ้โห ไส้ออกมาเลยอะ น่ากลัวจริงๆอะ โอ้โห เฮ้ย เอาซอมบี้มาวิ่งเข้าไปข้างในเลย โอ้โห หลบสิ ปิดประตูเรียบร้อย โอ้ย จะรอดกันไหมเนี่ย โอ้โห คือโนมาก็ถูกซอมบี้กัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน part หน้านะคะว่ายังไงต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคีขอจบ part นี้ไปก่อน เรามาลุ้นกันเลยนะคะ อย่าลืมติดตามนะ ขอบคุณที่รับชมนะ คีขอจบแค่นี้ เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ